The Masterpiece Super Tuning รหัสลับโลกใหม่ เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy คำอุทิศ แด่ยุคสมัย แห่งกาลเวลา วิกฤตโลกท้าทายชีวิต มนุษย์เราทุกคนคือผู้ลิขิตชีวิตตัวเอง เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนชีวิตให้ล้ำค่าและงดงามตลอดกาล คำนำ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในโลกใหม่ เมื่อแสงตะวันสาดส่องสู่พื้นปฐพี สายลมแห่งโชคชะตา ก็นำพามนุษย์สู่ความหวังและความสำเร็จยิ่งใหญ่ เราจะฝ่าข้ามไปโดยไม่ทอดทิ้งกัน ไปด้วยกันในวิกฤตโลกครั้งนี้ จูนตัวเองด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางจิต เพื่อลิขิตชีวิตตัวเอง The Masterpiece Super Tuning รหัสลับโลกใหม่ จะเป็นหนังสือซึ่งถ่ายทอดประสบการณ์ และต่อยอดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ให้แก่เราทุกคน ผมหวังว่าเราจะก้าวข้ามวิกฤตโลกครั้งนี้ไปด้วยกัน ด้วยความรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข รหัสลับโลกใหม่ 1.0 ภูมิปัญญาระดับเซลล์ ภูมิปัญญาระดับเซลล์ เป็นภูมิปัญญาของมนุษยชาติทุกคนที่ได้รับการสั่งสม ถ่ายทอดมาจากคนรุ่นแล้ว รุ่นเล่า อาจจะกล่าวได้ว่าได้รับการเชื่อมต่อ หรือถ่ายทอดในรหัสพันธุกรรม ผ่านจากความทรงจำของยีน หรือความทรงจำในระดับโครโมโซม และความทรงจำทั้งหลายทั้งสิ้นนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการวิวัฒนาการครั้งสำคัญที่สุดของมนุษยชาติทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เพราะมันเป็นบันทึกหรือระบบปฏิบัติการที่ถูกฝังรหัสความทรงจำในยุคของชีวิตที่นานแสนนาน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอดีตกาล ที่นานนับร้อยปี พันปี หมื่นปี แสนปี หรือกระทั่งถึงล้านปี ที่มนุษยชาติหรือสิ่งมีชีวิตได้วิวัฒนาการมาจากสิ่งมีชีวิตที่เป็นเพียงฝุ่นธุลีที่เราเรียกว่าเชื้อชีวิต หรืออนุภาคของพระเจ้า สนามพลังงานของเซลล์ที่ถูกสืบทอดผ่านยีน ผ่าน DNA หรือผ่านระบบอนุภาคของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตรุ่นต่อรุ่น ที่เราเรียกว่าผ่านทางโครโมโซม ผ่านทางยีน หรือถ่ายทอดทางระบบพันธุกรรมนี้ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความทรงจำและเรื่องราวในชีวิตของมนุษยชาติมากมาย หรือสิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มแห่งจักรวาลที่เป็นเพียงแค่ฝุ่นธุลี เป็นเพียงแค่ฝุ่นละออง ซึ่งทำให้เกิดการวิวัฒนาการที่เริ่มต้นจากการนับหนึ่ง จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาและล้ำเลิศที่สุดในดาวเคราะห์ดวงนี้ หรือเป็นวิวัฒนาการที่มีความมหัศจรรย์และงดงามที่สุดบนดาวเคราะห์โลกนั่นเอง พวกเราที่รักทุกคน กระบวนการแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนที่ได้รับการสืบต่อมาจากบรรพบุรุษของเรา การเรียนรู้ถึงชีวิตที่เกิดจากการเก็บเกี่ยว หรือถูกเข้ารหัสความทรงจำในระดับชีวิตและจิตใต้สำนึก ผ่านเซลล์ ผ่านอะตอมชีวิตที่นานแสนนาน ทำให้พวกเราหลายคนผ่านช่วงเวลาแห่งชีวิตที่เราไม่อาจรู้ว่า มันนานแสนนานแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนผ่านการเรียนรู้ โดยที่เราสามารถจะถอดรหัสความทรงจำเก่าได้หรือไม่ก็ตาม มันเป็นความทรงจำที่ผ่านบรรพบุรุษ หรือความทรงจำที่ผ่านจากชีวิตในทุกช่วงเวลาที่มันผ่านมานับร้อย นับพันปี หรือมากกว่านั้น และอาจจะไกลถึงขั้นสภาวะแห่งชีวิต ที่มันเริ่มแรก จากอนุภาคฝุ่นธุลี หรือพลาสมา หรือกรดอะมิโน ที่เป็นเชื้อชีวิตให้พวกเราทุกคนได้เข้าสู่ประสบการณ์ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า เราเคยมีประสบการณ์เหล่านี้อยู่ในระดับชีวิตของเรา การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี้ คือการหล่อหลอมประสบการณ์ครั้งสำคัญ ที่ทำให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงชีวิตอันลึกซึ้งที่สุด ชีวิตที่งดงามและทรงคุณค่าที่สุด โดโลเรส แคนนอน เคยเขียนไว้ในหนังสือ ชื่อ Dark Night of the Soul หรือค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ เธอพูดถึงค่ำคืนที่ดวงวิญญาณผ่านช่วงเวลาของความหลับไหล โดยไม่รู้ว่า ดวงวิญญาณแต่ละดวงนั้นมีประสบการณ์และความทรงจำอันยิ่งใหญ่ การผ่านช่วงเวลาแห่งความมืดมิดของกาลเวลา คือส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้ตื่นขึ้น เพื่อที่จะได้เห็นเงาของตัวเอง และเพื่อแสดงให้เห็นว่า เราจะต้องจัดการกับชีวิตของเราอย่างไร ทำอย่างไร ให้เราสามารถกลับคืน ฟื้นสู่สภาพที่ดีกว่าได้รวดเร็ว กระบวนการนี้เป็นกระบวนการของการเปลี่ยนผ่านทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่จะเข้าสู่ความตื่นรู้อย่างแท้จริง มันเป็นความตื่นรู้ที่ทำให้พวกเราหลายคนออกจากความรู้สึกเจ็บปวด ออกจากความทรงจำที่ทุกข์ทรมาน เป็นที่แน่นอนว่ากระบวนการเข้าสู่ภูมิปัญญาของเซลล์ หรือภูมิปัญญาในระดับของจิตวิญญาณนั้น จะเป็นเส้นทางของการยกระดับไปสู่จิตสำนึกใหม่ เป็นการขับเคลื่อนพลังงานของชีวิต ที่เต็มไปด้วยอานุภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไปสู่การค้นพบตัวเรา ไปสู่ความประจักษ์แจ้ง และ การตระหนักรู้ถึงชีวิตที่แท้จริง เพื่อให้เราเข้าถึงการค้นพบ ความศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของเรา เพื่อค้นพบตัวตนที่เป็นเสมือน สนามพลังแห่งสำนึกรู้ทางสติปัญญา ผมอยากให้พวกเราทุกคนค่อยๆทำกระแสจิตของความสงบ ทำสมาธิให้เข้าถึงความรับรู้ในระดับหลากหลายมิติ ความรู้สึกที่เรากำลังก้าวกระโดดทางวิวัฒนาการเพื่อค้นพบพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในตัวมันเอง มันเป็นการท้าทายบททดสอบทั้งหมด ในโลกมายาที่เราดำรงอยู่ คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันเสมือนจริง ทั้งที่ความจริงแท้นั้นแล้ว คือเราทั้งหมดคือจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ และ ตื่นรู้อย่างแท้จริง เราจะเข้าถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ เข้าถึงความรู้สึกของการตื่นตัวทางจิตวิญญาณได้ ก็ต่อเมื่อเราตระหนักรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงในหัวใจ มันเป็นศูนย์กลางของดวงวิญญาณ ใช้หัวใจเพื่อเป็นศูนย์กลางของความรู้สึก ของการรับรู้ ของการชื่นชมยินดี ของการเข้าถึงรหัสลับชีวิตที่ทำให้พวกเราทุกคนได้เฉลิมฉลอง และชื่นชมกับชีวิตที่ล้ำเลิศ ที่จะสำแดงเจตจำนงเสรี และสั่นสะเทือนจิตสำนึกอันสูงส่งของเรา มาในธรรมชาติของความสงบสุข ของหัวใจที่ทรงพลัง ของจิตวิญญาณที่ทรงอำนาจ แล้วเราทุกคนจะสามารถถากถางเส้นทาง ของความตระหนักรู้นี้ได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่เราแน่วแน่ และรู้สึกถึงวิสัยทัศน์ของโลกที่ดีกว่า โลกที่มีความรักเท่าเทียมกัน โลกที่ยืนหยัดและดำรงอยู่ด้วยความสง่างาม ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner